สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึกแล้ว แม่ยกยุประชาธิปัตย์จัดหนักพลังประชารัฐ หมูอ้วนหลงตัวเองต้องดัดนิสัย นางกาญจนี วัลยะเสวี หรือติ๊งต่าง เจ้าของฉายาไฮโซสปอร์ตคลับ และแกนนำกลุ่มชาวไทยหัวใจรักสงบ ที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กกาญจนี วัลยะเสวี มีเนื้อหาดังนี้ บิ๊กป้อมส่งคนของตนลงเลือกตั้ง ไม่เกี่ยวมารยาททางการเมือง เป็นเรื่องของประชาธิปไตย อ่านข่าวนี้แล้วไม่ให้ความสำคัญ เพราะจะเอาอะไรกับคนอย่างพลเอกประวิตรพูดสั้นๆว่าไร้ราคา ขี้เกียจสาธยาย บางคนก็ 1. เป็นยิ่งกว่าแมว9ชีวิต สามารถผสมพันธุ์อาศัยได้กับคนทุกชนิด อยู่มาหลายรัฐบาล 2. ใครจะดีจะชั่วอย่างไร ข้าไม่สน ขอแค่ได้อยู่ในอำนาจ แม้เดินแทบจะไม่ไหว ก็ขอตายโหงคาเก้าอี้ คนแบบนี้ไม่ให้ราคา ไม่มีศักดิ์ศรี 3. คนบางคนหากินกันทั้งตระกูล รวยพองาบงาบ ระหว่างท้องจะแตกตาย ต้องให้ประชาธิปัตย์ส่งผู้สมัครเท่านั้น ตามที่กกต.จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แทนนายเทพไทยเสนพงศ์ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งตามกติกามารยาทยิ่งประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้ประชาธิปัตย์ส่ง เว้นเสียแต่ว่าผู้มีอำนาจในรัฐบาลนี้จะหน้าด้านและดันทุรังและสำรากบอกว่าไม่เกี่ยวกับมารยาททางการเมืองเป็นเรื่องของประชาธิปไตย #หมูอ้วนหลงตัวเองต้องดัดนิสัย อยากจะบอกว่าเพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีถ้าเขายังจะส่งคนของเขาแข่งกับประชาธิปัตย์พรรคควรพิจารณาถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลดูสิว่ายังจะปากดีอีกต่อไปไหม ถ้าพลเอกประวิตรบอกว่าจะส่งคนของพลังประชารัฐลงสมัครรับเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเพราะถือเป็นประชาธิปไตยไม่เสียมารยาททางการเมืองก็จะขอแนะนำประชาธิปัตย์ว่าเวลาอภิปรายในสภาถ้ามีเรื่องเกี่ยวพันกับคนของรัฐบาลพรรคก็ไม่ควรต้องเกรงใจหน้าอินหน้าพรหมไหนผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกซัดให้หนักเขาไม่ได้เกรงใจหรือให้เกียรติประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคร่วมแถมจะส่งคนเข้ามาแข่งกับเรา #ประชาธิปัตย์ศักดิ์ศรีมีเราอย่ายอม ย้ำกันมากไปแล้ว #วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะลุง อย่างไรประชาธิปัตย์ยังมีคนคุณภาพมากกว่าพรรคลุงจะคอยดูวันที่พรรคนี้ไม่มีลุง #คอยวันลุงพลาดจะช่วยซ้ำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ